สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ตาที่สาม Trinate channel โดยดิฉันตรีเน่นะคะ พบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจจะมาตามคำขอของท่านผู้ชมหลายท่าน ที่มีการบ่นหลังไมค์นะคะว่า ในช่วงนี้รู้สึกจิตใจร้อนรุ่มไปหมด มีทั้งปัญหาสังคม ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาบ้านเมือง และสุดท้ายก็ยังมีปัญหาของเรื่องพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง หลายคนมีภาวะปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินการงานแล้ว เมื่อมาเจอสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นชาวพุทธ เป็นอุบาสกอุบาสิกา ได้ยึดถือ เอ่อ เขาเรียกว่าบูชาพระพุทธศาสนาไปให้ เขาเรียกเวลามีปัญหาอะไรก็จะไปที่วัดวาไปทำบุญถวายสังฆทานนู่นนี่นั่น ถวายปัจจัยถวายอาหารสังฆทานสารพัดที่ไปนะคะ ส่วนใหญ่จะไปกันแบบนั้น แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านที่คุยกับดิฉันเข้ามานะคะ ก็คือหลายท่านนี่อาจจะ ยังยึดติดแบบเหมือนกับ เอ่อ คนทั่วๆไปตั้งแต่สมัยโบราณนะคะว่าเวลาไม่สบายใจก็ขอเข้าไปคุยกับพระสงฆ์ที่วัด ไม่ว่าจะสนิทกับพระรูปใดก็ตามที่มีคนแนะนำกันมา หรืออาจจะถูกชะตาว่าท่านใจดีมีเมตตาหรือท่านคุยเก่ง ท่านให้กำลังใจเป็นนักจิตวิทยาพูดจาปลอบโลมให้เราสบายใจ ก็มักจะไปที่นั่นเป็นประจำ บางคนก็ไปมากเกินไปจนกระทั่งทิ้งลูก ทิ้งสามี ทิ้งภรรยา ทิ้งครอบครัวไปนั่งเฝ้าอยู่ที่วัด จนกระทั่งเป็นอันว่าพระสงฆ์รูปนั้นอาจจะไม่มีเวลาที่ได้ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันตามหน้าที่ของท่านก็เป็นก็เป็นไปได้ หรือบางคนก็ไม่เป็นไรก็ขอไปนั่งเฝ้านอนเฝ้า แรกๆก็จะไปเฉพาะวันพระ แต่ต่อจากมาจากนั้นวันไหนก็ไป บางคนก็ไปหาที่กุฏิศาลาหรือที่ เอ่อ ที่ท่านพักอยู่ ค่ำคืนค่ำมืดดึกดื่นก็ไป ถ้าเป็นผู้ชายก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นัก แต่บางท่านส่วนใหญ่ที่เจอนั้นก็จะเป็นสีกาหรืออุบาสอุบาสิกานั่นเอง เอ่อ แรกๆก็ไปกันสองสามคน ทีนี้พระผู้ปฏิบัติบางทีท่านก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าถ้าญาติโยมเข้าไปหาต้องการหวังพึ่งพาในเรื่องความสุขให้เกิดขึ้นทางใจ เอ่อ ท่านก็ในทักษะคือการโปรดเมตตาต่อสัตว์ ท่านก็ไม่อาจจะไล่โยมว่านี่เป็นเวลาที่อาตมามืดค่ำแล้ว หกโมงทุ่มหนึ่งแล้ว อาตมาก็จะ เอ่อ อาจจะปฏิบัติธรรมหรือจะจำวัดอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็ไม่อาจจะเขาเรียกว่าขับไล่สายส่งได้นะท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าเราซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกานั้น เราต้องรู้จักกาละอันควร บางคนก็ไปจนกระทั่งคุ้นเคยกัน ก็สามารถ เล่นเย้าแหย่กันได้ จะไม่รู้จักเวล่ำเวลา ความไม่สวยงามในสายตาคนอื่นที่อาจจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง ก็จะทำให้พระภิกษุสงฆ์รูปนั้นถูกมองมัวหมองไปด้วยทั้งที่อาจจะยังไม่ได้ผิดถึงขั้น เขาเรียกว่าเสพเมถุนหรือปาราชิก ซึ่งดิฉันเอง เอ่อ เคยเขาเรียกว่าเป็นคนข้างวัด และก็เข้าวัดบ่อยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ตั้งแต่คุณตาทวดคุณพ่อ ก็สอนให้มาสนใจในการปฏิบัติธรรม แต่ดิฉันโชคดีว่า ทางครอบครัวท่านไม่ได้สอนให้ดิฉันไปยึดติดที่ตัวตนของใคร ไม่ยึดติดที่พระภิกษุสงฆ์เนื้อหนังมังสาที่เห็นชัดเจนว่าเป็นรูปใด แต่ถ้าคิดว่าพระสงฆ์องค์ใดสอนดี เราก็ปฏิบัติท่าน แล้วก็ก็เรียกว่านับถือท่านก็ ไปวัดก็ไปกราบกรานท่าน แต่จะไม่เข้าใกล้ ไม่ว่าจะถวายสิ่งของใดๆ ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วเราเป็นผู้หญิง ก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะให้เราเอ่อเขาเรียกว่าต่อแขนกันนะคะ เป็นความเชื่อ ก็จับที่คุณพ่อ คุณพ่อก็เป็นผู้ถวาย หรือต่อมาถ้าเราโตขึ้นท่านก็จะเอาผ้าทอดมา เราก็ค่อยๆวางบนผ้าที่ท่านทอดมารับ ก็เท่านั้น อันนี้ก็ถือว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมก็ต้องทำแบบนี้ บางคนก็ทอดระยะห่างยาวมากเลยนะคะ แม้กระทั่งจะสนทนาธรรมะ ถ้าพระเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีชอบโดยแท้ ท่านจะระมัดระวังมาก การคุยสนทนาระหว่างท่านผู้ชมกับดิฉันอย่างนี้ก็ถือว่ายังใกล้ไปนะคะ ที่ดิฉันเจอ โอ้ย ท่านใช้ลักษณะแบบเขาเรียกว่าเป็นเม็ดเลยนะคะ ที่จะคุยกัน เอ่อ บางทีท่านพูดเสียงก็ค่อยมาก เราต้องพยายามเงี่ยหูฟังต้องเงียบนะคะท่าน แล้วเวลาไปกันหลายๆคนเนี่ย ถ้าไม่เงียบเราก็จะไม่ได้ยินว่าท่านเทศนาหรือสอนธรรมะอะไรกับเราบ้าง และท่านก็ไม่ได้ออกมาให้เรามานั่งโน่นนี่นั่นที่จะบ้องเอาเงินมาถวายใส่มือท่าน หรือจะมาบอกเจ้าคะเจ้าขาไม่มี แต่ถ้าสนทนาธรรม เอ่อ ถามท่านได้ ท่านก็จะตอบให้ทุกคนได้ยินด้วย แล้ววิธีการเทศนาธรรมของพระอริยสงฆ์เจ้านั้น ท่านจะมี เอ่อ แต่ละรูปนะคะ จะมีหลายกลยุทธ์ นี่ท่านผู้ชมคะ ในสมัยโบราณหรือยุคก่อนๆเนี่ย เราก็จะมีพระ เอ่อ อรหันต์ เอ่อ หรือว่าเป็นพระอริยสงฆ์เจ้าว่างั้นเถอะนะคะ ว่าเราก็ไม่รู้ว่าพระรูปใดบ้างเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าจะดูว่าพระอริยสงฆ์นั้น ก็ดูได้จากวัดปฏิบัติของท่าน การปฏิบัติของท่าน คำสอนของท่าน ซึ่งดิฉันโชคดีว่า เสี้ยวหนึ่งในชีวิต จนถึงตอนนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ เอ่อ พระธรรมคำสั่งสอนของพระตถาคตเจ้าผ่านจากพระอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุง เอ่อ ตอนแรกก็ศึกษาไปด้วยตามประสาเหมือนกับวัยรุ่น ก็ศึกษาไปฟังไปว่าด้วยความมีความทุกข์ในเรื่องการเรียน การทำงาน แล้วก็แหมคือเพื่อนฝูงว่าเราเป็นคนที่บ้าเรียนว่างั้นเป็นเด็กเนิร์ด อะไรๆก็จริงจังไปหมดในชีวิตกลายเป็นคนที่พูดไม่เป็น เห็นไหมคะ หลังจากที่เรามีธรรมะเข้าไปประพฤติปฏิบัติดิฉันกลายเป็นคนที่พูดเป็น พูดเก่งขึ้น พูดโดยไม่ต้องใช้สคริปต์ก็ได้ ขอแค่ฟังบทก็พูดได้ นั่น นั่นก็คือการหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ถ้าเราค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆ ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์เจ้าท่านสอนเรา อาจจะสอนโดยเทปก็ได้ถ้าตอนนี้นะคะ เพราะว่าพระอริยสงฆ์เจ้าส่วนใหญ่ก็ที่เราเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามท่านก็มรณภาพไปหมดแล้ว นอกจากมีเทปท่านก็มาศึกษาเอา แล้วก็เลือกเอาว่าสิ่งใดที่ใช่สำหรับตัวท่าน ค่อยๆฝึกไป ไม่ต้องไปเอาคำศัพท์ยากๆ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกผ่านลมหายใจเข้าออก บางคนก็ไปเรียกว่าอานาปานุสติโน่นนี่นั่น หรือการฝึกดูว่าย้ายไปยึดติดกับเรื่องกายสังขาร บางคนมีทุกข์ว่าตัวเองเกิดมาเนี่ย ทำไมตรงนั้นมันเหี่ยว ตรงนั้นมันย่น มีความทุกข์แล้วฉันไม่สวย เดี๋ยวสามีไม่รัก หรือไปทำงานแล้วก็มองว่าเราไม่สวยก็ไม่เอาเรา ก็มีความทุกข์แล้ว อันนั้นก็คือถ้าฟังจากหลวงพ่อฤาษีดำหรือพระอริยสงฆ์เจ้าท่านสอนนะคะ ท่านก็จะบอกว่าให้มองว่ากายาคือสังขารของเรานั้นมียุบหนอพองหนอคือพองแล้วก็ยุบอะค่ะ แล้วก็ไปพองอีกทีคือตอนจะเน่า ตอนที่จะเสียชีวิตตอนจะเน่าแล้วมันก็พองอีกรอบแล้วจากนั้นก็เน่าเละไปเลยนะคะ คำว่ายุบหนอพองหนอก็พูดสั้นๆแบบชาวบ้านก็เป็นเช่นนั้น ทีนี้พระอริยสงฆ์เจ้าเกิดโดยพ่อหลวงพ่อฤาษีดำท่านก็ได้สอนดิฉันก็จับมาวิเคราะห์โชคดีว่าดิฉันเรียนมาทางด้านเศรษฐศาสตร์ เอ่อ ทางด้านการวิเคราะห์คือสามารถใช้หลักของพระตถาคตเจ้าที่เรียนมาจากพระอาจารย์ มาใช้ทำ SWOT analysis ร่วมกับการวิมังสาท่านผู้ชมคะ หลักธรรมของพระตถาคตเจ้านั้นสุดยอด คิดว่าวิทยาศาสตร์ก็ต้องตามหลักของพระพุทธองค์ ถ้าเราเอามาเขาเรียกผนวกกันมาจูนกัน โอ้สุดยอดเลยนะคะ ทำให้เราฉลาดมีวิสัยทัศน์มีปัญญาญาณ ถ้าฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกคิดไปเรื่อยๆ คำว่าวิมังสา ดิฉันยอมรับเลยว่า ในการทำงานหลังจากที่ฉันเจอล้มลุกคลุกคลานกับเรื่องการเจ้ากรรมนายเวรเรื่องการเรื่องงานเราถูกอุ้ยทำร้ายนั่นคือการทดสอบเรานะคะว่าเราจะผ่านจุดนี้ได้ไหมหนักหนาสาหัสขนาดนั้น หลังจาก เอ่อเหมือนกับคนทั่วไปก่อนที่จะมาเจอหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์จากพระอริยสงฆ์เจ้าถ่ายทอด ดิฉันก็โอ้ยไปทั่วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยปลอม ไปเจอร่างทรงปลอม ไปร่างทรงจริง เรื่องเอ่อพูดผีวิญญาณ เรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เด็กไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ คือไปฟังมาแล้ว หรือไปลองดูแล้ว มันไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ บางคนก็บอกเอ้ยทำใจให้สบาย เอ่อเดี๋ยวก็ทุกอย่างก็ผ่านไปเอง อ่ะ อันนั้นก็ได้แค่นั้นแค่เดี๋ยวนั้นหลังจากฟังคำพูด เอ่อผู้รู้หรือผู้หลักผู้ใหญ่สอน แต่กลับมาเราก็มาเจอสภาพเดิมๆ เช่นที่ทำงานเดิมๆ เพื่อนที่ทำงานก็แข่งแย่งกันเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือน Human Zoo ที่เทียนเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งว่า Human Zoo พฤติกรรมมนุษย์เยี่ยงสัตว์ เพราะเราอยู่ในฟาร์มที่มีสัตว์นานาชนิด ถ้าเราเป็นผู้ประพฤติธรรม เอ่อเรามักจะเจอการทดสอบนะคะว่าเราต้องทนให้ได้ เช่น เจอหมาเห่าหอนคอยลอบกัดทำร้ายเราต้องทนให้ได้ หรือบางคนก็เจอประเภทลิง คอยลักคอยช่วงชิงผลงานของเรานะคะ นั่นก็คือลิง หรือประเภทแบบ เอ่อ พวกงู เขาแค่ว่าเขาเรียกเท่าหัวงู ก็คิดจะมองเราในแง่ที่จะเอาผลประโยชน์เท่าหัวงู คือเจ้าชู้กระลิ้มกระเลีย หรือบางคนก็เรียกว่า เอ่อ ชาวนากับงูเห่า เราจะมีลูกน้องหรือเพื่อนที่เราดีเราช่วยเหลือเขา แต่เขาทำตัวเป็นงูเห่านั่นก็หมายความว่าเจอเราก็แว้งกัดละค่ะ คือเนรคุณ เหมือนกับว่าชาวนากับงูเห่า อันนี้แหละค่ะก็เรียกว่า และบางคนก็เราก็เจอถ้าผู้หญิง ในที่ทำงานหนีไม่พ้นหรอกค่ะที่จะต้องเจอฝูงกา ก็เรียกฝูงกาคืออีกาคาบข่าว บางทีเรื่องดีไม่ดีไม่รู้แต่เอาไปไปไปพูดให้มันให้เราเสียหาย เขาเรียกว่าอีกาคาบข่าว แล้วก็บางคนถ้าคนไหนกำลังเจอภาวะที่ย่ำแย่ถูกรังแกหรือกำลังอยู่ในภาวะที่เขาเรียกตกอับ ก็จะถูกไอ้ฝูงที่มาเป็นรุมเขาอีแรงถึง คือแรงก็มารุมจิกถึงทำให้เขาต้องบาดเจ็บ ล้มป่วยหรือต้องสูญเสียความโศกเศร้า เเขาเรียกว่าเพิ่มความทุกข์ให้เขามากกว่าเดิมเนี่ยท่านผู้ชมเขาเรียกว่า human zoo ที่ดิฉันค้นพบด้วยตัวเองหลังจากใช้หลักธรรมของพระตถาคตเจ้าเข้ามาวิเคราะห์ ก็บอกว่าอ๋อนี่คือบททดสอบค่ะท่านผู้ชม ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อเข้าใจโลกเข้าใจมนุษย์มากขึ้น อันนี้คือพระอริยสงฆ์เจ้าท่านได้สอนดิฉันก็นำมา apply ท่านจะไม่บอกตรงๆหรอกว่าอีนางหนูเอ้ย ในที่ทำงานของเองเนี่ยมันเป็นแค่เป็นเป็นสวนสัตว์นะ เองไปดูดิมันสัตว์ตัวไหน ท่านไม่มาบอกเราอย่างนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าท่านเองชีวิตท่านก็บวชมาตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่ยังเยาว์วัย เพราะฉะนั้นท่านจะไม่มีโอกาสได้เจอเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเราได้เรียนหนังสือกับคนหมู่มาก ได้มาทำงานกับในกลุ่มที่มีเอ่อเรียกว่าชิงดีชิงเด่น ที่คิดทำร้ายกันและกันเราถือว่าเราโชคดีมาก เรามีบททดสอบโดยโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งบวชหลับตายุบหนอพองหนอแล้วเรียกดูผีเรียกดูวิญญาณมาทดสอบแล้วว่าเราจะผ่านกฎเกณฑ์นี้ไหมไม่ต้องเอาของจริงนี่แหละค่ะพิสูจน์กันว่าเราต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นอยู่ให้รอดโดยที่ไม่ไปอาฆาตหรือว่าไปตอบโต้เขาแล้วทำยังไงจะอยู่ได้นี่แหละค่ะหลักธรรมของพระตถาคตเจ้าเราเลือกมาให้ได้ค่ะอย่างน้อยบางคนก็บอกว่ากรวดน้ำแล้วมันยิ่งให้ยิ่งให้มันยิ่งมาก็แสดงว่าเราทำถ้าเราให้เขาแล้วเออเขายังยิ่งมาก็แสดงได้สองอย่างคือหนึ่งเรายังให้ไปไม่ถึงให้ไม่เป็นหรือว่าจิตของเรายังไม่นิ่งพอหรืออาจจะเป็นว่าเรายังไม่รู้วิธีการอุทิศส่วนบุญให้เขาเพราะว่าเขาอาจจะมาจากอบายภูมิสี่อบายภูมิสี่ก็คือสัตว์นรก เปรตอสุรกายเดรัจฉานเพราะฉะนั้นสัตว์นรกนี่ถือว่าลึกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็น่ากลัวมากสัตว์นรกนี่โอ้โหกรรมหนักหนาสาหัสเลยนะเอออย่างเช่นคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระฆ่าโดยเฉพาะพระผู้ปฏิบัตินะคะเออแล้วก็เออนอกนั้นก็เป็นเปรตเปรตท่านผู้ชมก็เห็นไหมบางวัดก็มาปั้นเปรตสูงยาวหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวก็ร้องโหยหวนบางทีก็ห้อยตรงแต่งสูงเท่ายอดตาลนะคะถ้าคนที่นั่งกรรมฐานฝึกสายมโนมยิทธิหรือกรรมฐานก็แล้วแต่นะคะท่านก็ได้มีโอกาสได้เห็นว่าขุมนรกมันมีพวกนี้ยังไงบ้าง แล้วก็เออเปรตสัตว์นรกเปรตอสุรกายอสุรกายก็อีกประเภทหนึ่งก็คืออันเนี้ยกรรมน้อยกว่าไอ้สองตัวที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีกรรมหนักมันต้องหลายภพหลายกัปหลายกันของเราแค่ว่าเออเราอยู่ในมนุษย์นี่ถ้าอยู่พันปีต้องชดใช้กรรมก็น่าว่าหนักนั้นไอ้นั่นหลายพันกัปหลายกันโอ้โหต้องไปฟังที่ดิฉันเคยเอาที่คำสอนของหลวงพ่อสิงห์ดำที่ท่านเอาพระไตรปิฎกมาพูดให้ฟังว่านรกขุมไหนเป็นยังไงแล้วก็สวรรค์ชั้นไหนทำบุญอะไรถึงได้ขึ้นสวรรค์นั้นและทำอย่างไรถึงจะเข้าไปสู่คำว่าพรหมทำอย่างไรถึงจะไปสู่คำว่านิพพานอันเนี้ยหลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อฤาษีดำท่านก็เอาคำสอนจากพระไตรปิฎกคำสอนของพระตถาคตเจ้ามาแปลงให้เราซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่หรือน้องๆวัยรุ่นทั้งหลายที่เคยฟังดิฉันนำมาถ่ายทอดในรายการวิทยุสุริยันจันทรานะคะก็จะเข้าใจว่า เรื่องกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์นะมีจริง แต่ที่แน่ๆที่เรายังไม่ตายยังมีสังขารอยู่นรกก็อยู่ในใจ สวรรค์ก็อยู่ในใจบนโลกนี่แหละค่ะ นรกก็คือเนี่ยแหละ ตอนนี้ที่เอ่อเราเห็นภาพนารีพิฆาตพระ บางคนก็แบบโอ้โหร้อนรุ่มโกรธมากเลยทำลายพระศาสนาเรารักพระศาสนามากศาสนาเราเสื่อมเพราะผู้หญิงคนนี้อันนั้นแหละค่ะนรกในใจเริ่มมาแล้วพอเราร้อนรุ่มไฟของความโกรธอะโทสะก็เริ่มเผาผลาญตัวเรา คนอื่นไม่รู้แต่เราเนี่ยข้างในไฟลุกท่วมจองั้นกลับมาบ้านใครพูดอะไรไม่ถูกหูหน่อย เราก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วก็หาเรื่องเขาแล้วเออก็เลยกลายเป็นว่าไม่ดี แต่ถ้าหากว่าเราสามารถปล่อยวางได้ว่านะตัวใครตัวมันกรรมใดใครก่อผู้นั้นก็รับกรรมไปนะคะ แล้วก็เออมันมีกฎแห่งกรรมเสด็จพ่อพญายมราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์เขาก็จะมีบันทึกกรรมเราไม่ต้องไปบอกเลยว่าคนนั้นเลวอย่างนี้เราเอาตัวเราให้รอดและถ้ามีใครเข้ามาทำให้เรามัวหมองเราก็ปล่อยวางอโหสิกรรมแผ่เข้าไปแล้วก็ถือว่าอ๋อแสดงว่าเอ่ออารัชชีหรือพระองค์นั้นที่ดุสีกานั้นพิฆาตก็แสดงว่าเขาเป็นคู่กรรมกันมาที่ต้องชดใช้กรรมกันต่อไปนะคะสำหรับเราก็อย่าไปยึดติดตรงนั้นก็ต้องมองแบบโอเคก็แผ่เมตตาเข้าไปแล้วก็ถือว่ากรรมทางเอ่อตรงนี้ต้องชดใช้กันทางโลกและทางธรรมก็ว่ากันไปสำหรับตัวเรานั้นอย่าไปมองว่าโอ๊ยถ้านารีพิฆาตพระพระทำตัวชั่วแบบนี้โกงเงินวัดแล้วก็ไปมั่วเสพเมถุนโน่นนี่นั่นโกหกโน่นนี่ ฉันไม่เข้าวัดแล้วฉันไม่เข้าวัดแล้ววัดเนี่ยเออศาสนาเสื่อมฉันไปศาสนาอื่นดีกว่าฉันไปไหว้ลัทธิไหว้เสาไหว้อิฐไหว้ปูนไหว้หมาไหว้แมวดีกว่าโอ้ถ้าพูดอย่างนี้ท่านอาจจะมีบาปด้วยนะคะบาปโดยไม่ตั้งใจก็คือไปก้าวล่วงพระพุทธองค์พระพุทธองค์นั้นท่านสอนให้เราไม่ได้ยึดติดที่ตัวตนแม้กระทั่งพระองค์ท่านท่านยังไม่ปรากฏโฉมโนมพรรณให้เราเห็นว่าหน้าตาท่านจริงๆเป็นอย่างไรมีแต่เขียนกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านถึงมีการเอ่อเขาเรียกว่าท่านที่ศรัทธาก็ได้มีการสร้างรูปพระพุทธรูปขึ้นมาปางนั้นปางนี้เป็นตัวแทนให้เราเอ่อระลึกถึงพระองค์ท่าน เพราะนั้นพระพุทธรูปก็ไม่มีคำว่าตายเห็นไหมคะเราไว้ตรงไหนนอกจากแตกหักสลายก็ทำขึ้นมาใหม่ได้แต่พระธรรมก็ไม่มีคำว่าตายจะต่อให้เราตายไปแล้วกี่ภพกี่ชาติพระธรรมคำสั่งสอนของพระตถาคตเจ้าก็ยังคงอยู่เพราะนั้นการที่เรามีทุกข์หรือเราต้องการจะที่พึ่งทางใจหรือทางกายก็แล้วแต่เรายึดพระธรรมคำสั่งสอนของพระตถาคตเจ้าไว้ก็คือยึดไม่ใช่ว่ายึดเฉยๆนะคะยึดโหนี่ไม่ใช่แต่เราต้องนำมาปฏิบัติประยุกต์ให้เข้ากับฐานะการครองชีวิตของเราว่าว่าเราไม่จำเป็นถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่สามารถจะไปนั่งบวชอยู่ในวัดนุ่งเป็นภิกษุณีหรือจะเป็นแม่ชีก็แล้วแต่คงเป็นไปไม่ได้เราต้องทำมาหาเลี้ยงชีวิตต้องดูแลพ่อแม่ดูแลลูกดูแลครอบครัวหรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ช่วยเหลือหมาแมวพิการหรือช่วยเหลือคนอื่นที่ยากไร้กว่าเราอาจจะช่วยเหลือโดยการให้คำสอนที่ใช่ให้ประโยชน์ที่ใช่โดยไม่ได้หวังความร่ำความรวยในชีวิตแต่ขอให้เราได้มีกินมีใช้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจนกว่าจะถึงอายุขัยของเราการตายในโลกนี้วาระสุดท้ายตายแบบไม่ใช่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่ตายจากไปอย่างสงบไปตามรอยของพุทธองค์นั่นก็คือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วก็คือสู่ดินแดนพระนิพพานนั่นคือสิ่งที่ คนส่วนใหญ่และดิฉันปรารถนานะคะ เพราะว่าการเกิดมาก็มีทุกข์ ต้องเห็นโน่นเห็นนี่ก็ทุกข์ ไม่ได้โน่นไม่ได้นี่ก็ทุกข์ ได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้ก็ทุกข์ ยามเจ็บป่วยเราก็ทุกข์ อันนี้เป็นทุกข์ทรมานหมด เราอยากได้งาน แต่งานนั้นไม่ได้เราก็ทุกข์ หรือบางทีเราได้ยินใครพูดนิดพูดหน่อย เราก็รู้สึกหวั่นไหวเราก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะ การที่เกิดปัญหากับทางศาสนาในตอนนี้ ท่านอย่าไปคิดว่าศาสนาเราเสื่อมนะคะ ทำใจให้สบาย ให้นึกถึงคำสอนของพระตถาคตเจ้า ถ้าคิดหนักไม่สบายใจ ก็นั่งเฉยๆในที่ทำงานก็ได้ ที่บ้านก็ได้ ถ้าท่านเป็นเกษตรกร ก็นั่งในไร่ในสวนในนา นั่งใต้ร่มไม้ แล้วก็มองไปที่ทุ่งนา มองเห็นควายกินหญ้า มองเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน มองเห็นฝนกำลังตกพรำๆ ก็นั่งภาวนาสิคะ แต่ถ้าฝนตกพรำๆก็ระวังอย่าไปนั่งอยู่กลางแจ้งหรือใต้ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะผ่าลงมาอีก ก็หาว่านั่นเป็นกรรมอีกนะคะ แล้วก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทำใจสบายนั่งหลับตาหายใจเข้าลึกๆ จะหายใจออกช้าๆ ท่านจะภาวนาว่าพุทธตอนหายใจเข้า แล้วก็หาย ภาวนาว่าโธตอนหายใจออกก็ย่อมได้ แต่ท่านเมื่อทำไปเมื่อไหร่แล้ว ท่านรู้สึกว่าหงุดหงิด เหนื่อย ก็หยุดค่ะ พระอาจารย์ท่านสอนว่าอย่าฝืน เพราะถ้าเราฝืนปั๊บไปกดดันจิตใจเรามันไม่ยอมหรอกค่ะ เพราะใจเรามันไม่นิ่ง มันเหมือนยิ่งกว่าจับปลาไหล เพราะนั้นถ้าเราไม่หงุดหงิดแล้วก็เลิกทำ อย่าฝืน จากนั้นเมื่อเราได้เวลาอดก็ทำใหม่ ต่อไปเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะยาวนานขึ้นนะคะ ขณะที่ทำให้ใจสบาย จิตก็ได้ไม่วอกแวกนึกถึงคนนั้นด่าฉันเรื่องคนนั้นตีกันตบกันเรื่องพระว่าสีกา มันก็มาอีกแล้ว มันนึกถึงองค์พระพุทธรูปองค์ไหนก็ได้ที่เรานับถือและศรัทธา บางคนก็บอกว่าเนี่ยวัดนั้นวัดนี้เป็นวัดดังที่เราเคยไปบูชา อ่ะ แต่ปรากฏวันนี้ฉันไม่อยากไปแล้ว เอ้า ก็ไปได้ค่ะ เราไปไหว้ตัวแทนของพระพุทธเจ้านั่นคือหลวงพ่อต่างๆ จะเป็นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อเพชร อะไรก็แล้วแต่ไปไหว้ เพราะนั่นคือตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เราไม่ต้องมานั่งขนเงินขนทองแบบเมื่อเราไปทำงานอะไรได้ได้มาบางคนบอกโอ้ยนี่ฉันไปบนบานไหว้พระที่นั่นมา ฉันจะต้องเอาเงินไปถวายเจ้าอาวาสเจ้าผู้ช่วยเจ้าอาวาสหรือวัดนี้หรือหยอดกระปุกกระปุกกระปุกก็มีเป็นร้อยๆกระปุกสำหรับบริจาคท่านก็หยอดทุกวันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยแต่ละร้อยใส่ไปแล้วท่านจะเหลืออะไรคะ บุญมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ บุญมันอยู่ที่ความศรัทธานะคะ แล้วเงินที่เรามีกันในปัจจุบันนี้ท่านเอาไปใช้ในภพหน้าไม่ได้เลยค่ะ เพราะเงินเนี้ยเราใช้ได้ในภพปัจจุบันเท่านั้น ภพหน้าสิ่งที่เราใช้เป็นค่าใช้จ่ายติดตัวเราไปนั่นก็คือคำว่าบุญและบาปเท่านั้นท่านผู้ชมคะ เงินที่เรามีในตอนนี้อาจจะแบ่งบางส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานช่วยในสิ่งที่ควรจะช่วยให้กับคนที่ควรจะให้ ถ้าเราไปให้กับที่ผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือใครก็ตามที่เป็นคนดีปฏิบัติธรรมแล้วเขาเดือดร้อน เราให้เขาแม้แต่บาทเดียวหรือสิบบาทยี่สิบบาท ท่านก็มีบุญมหาศาลเท่ากับการที่ท่านบริจาคเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ อันนี้เป็นคำสอนของ ครูบาอาจารย์ที่นำจากคำสอนพระตถาคตเจ้ามาถ่ายทอดนะคะ และฉันเองก็ได้ศึกษาหลังจากที่ตัวเองก็ล้มลุกคลุกคลานไปหลงเชื่อร่างทรงนู่นนี่นั่น เอ่อก็สุดท้ายก็รู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่ช่วยเราดีขึ้นได้ฉันก็ล้มป่วยเป็นโน่นเป็นนี่แต่หลังจากที่ดิฉันได้เข้าใจถึงหลักธรรมของพระตถาคตเจ้าให้รู้ว่าการเจ็บการป่วยมันเป็นเรื่องธรรมดาเราก็รักษากันไปและถ้าเราป่วยมากป่วยบ่อยนู่นนี่แสดงว่าอดีตชาติเป็นกรรมเก่าของเรานะคะเราทำกรรมปาณาติบาตมาไปทำร้ายสัตว์นู่นนี่นั่นหรือชีวิตของเราเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวพ่อแม่กักขังบางคนแต่งงานแล้วก็ถูกสามีจองจำภรรยาอุ้ยอันเนี้ยอันก็แสดงว่าอดีตชาติเราเป็นกรรมที่ท่านกักขังสัตว์หรือกักขังพ่อแม่กักขังใครก็แล้วแต่หรือบางคนที่ปัจจุบันเนี่ยลูกต้องมาฆ่าพ่อยิงพ่อจะด้วยด้วยยาบ้ากัญชายาบ้ายาเสพติดแล้วก็แต่นั่นก็ถือว่าเป็นคู่กรรมที่จัดทำกันมาต้องชดใช้กันไปหรือบางคนอายุยังแค่อายุสิบสี่ สิบห้าอันนี้นิดหน่อยๆก็เอ่อก็เรียกอัตตวินิบาตกรรมตัวเองทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายกระโดดจากตึกบนโรงเรียนลงมาตึกมหาวิทยาลัยลงมาอันนี้ถือว่าบาปหนักหนาแล้วท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นการปาณาติบาตอย่างรุนแรงอย่าคิดว่าร่างกายที่ท่านฆ่าไปนั้นเป็นของท่านนะคะ มันไม่ใช่ของท่านจิตวิญญาณน่ะคือตัวท่านจริงนั่นก็คือลมหายใจท่านมาแทรกมาแย่งร่างนั้นไปมาท่านอยู่เป็นหญิงหรือชายสวยหรือไม่สวยท่านมาแย่งร่างของเขาแล้วก็พอท่านอยู่ร่างเขาแทนที่จะดูแลบ้านของเขาไปทำลายเผาบ้านเขาทุบบ้านเขาพังแล้วตัวเองคิดว่าตัวเองจะไปจิตวิญญาณตัวเองก็ไร้เป็นเร่ร่อนแล้วก็รับกรรมต่อไปต่อไปอาจจะไม่มีบ้านอยู่ก็เป็นสัมภเวสีท่านผู้ชมคะ หลักธรรมของพระตถาคตเจ้าสอนให้เรารู้ว่า ร่างกายที่เราอยู่นี้เปรียบเสมือนบ้านที่เรามาอาศัยแค่ชั่วคราวเท่านั้นถ้าเรามีบุญวาสนาดีจากอดีตและปัจจุบันเราทำไว้ดีเราก็จะได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ยาวนานบ้านเราก็ไม่เสื่อมทันทีบางคนอยู่ถึงแปดสิบปีเก้าสิบปีบ้านหลังนี้ยังแข็งแรงยังไม่มีการผุพังนอกจากว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าหลังคาโค้งไปบ้านนั่นคือหลังโก่งแต่บางคนก็อาจจะเสาไม่ค่อยดีกระโปงกระเพกนั่นคือเดินชะงกชะแงกแล้วแต่บางคนอู้ตัวตรงเด้เลยอายุเก้าสิบตรงเด้เลยหลังคาก็ดีนึงสติปัญญายังเฉลียวฉลาดยังจำแม่นเลยโดยเฉพาะใครยืมตังแกก็จำแม่นเลยแม้บางคนอายุร้อยแปดปีเหมือนคุณยายของดิฉัน จำแม่นมากนะคะแต่เวลาใครพูดอะไรแกล้งทำอะไรไม่ได้ยินแต่ท่านนินทาท่านนะท่านได้ยินเห็นไหมนั่นก็คือเขาเรียกว่าบ้านของท่านนะระบบการสื่อยังดีอยู่เห็นไหมแสดงว่ายิ่งกว่าอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็เราเปรียบได้แล้วก็คำสอนของพระองค์ทำให้ดิฉันประยุกต์มองได้เห็นว่ามนุษย์เรานั้นถ้าเราไม่ไปยึดติดเพราะนี่ไม่ใช่สังขารเราเมื่อเรามาอยู่แล้วเราต้องดูแลให้ดีเสื้อผ้าหน้าผมเอาตามอัตภาพให้สะอาดสะอ้านเขาไว้เขาป่วยเราก็รักษาแต่ทำอย่างไรแม่เขาป่วยนั่นคือบ้านไม่ผุพังเช่นปลวกเริ่มจะมาแทะกินเราก็ไล่ปลวกไปซะหรือว่าบ้านกำลังจะพังอุ้ยไม่ต้องปล่อยพังซ่อมไปก่อนไม่ใช่ว่าอุ้ยมันจะไปช่างมันช่างมันแล้วก็ไปเอาเหล้ายาปลาปิ้งสุรายาบ้าเข้าไปนั่นก็คือเหมือนกับเอาไฟมาเผาบ้านตัวเองให้มันพังพินาศสุดท้ายไปไงก็เรียกไฟนรกก็ตามหาก็คือไฟเริ่มเผาทางด้านจิตใจเผาร่างกายก็พังสุดท้ายตัวเองก็ฆ่าตัวตายหรือคนอื่นมาฆ่าตายก็กลายเป็นว่าบ้านนี้ถูกเผาไปก่อนแล้วตัวเองก็กลายเป็นว่าตัวเองก็คือลมหายใจ ก็กลายเป็นว่าวิญญาณเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ และการจะเกิดใหม่ไม่ใช่ง่าย เพราะการที่จะไม่ได้เกิดก็ไม่ใช่ง่าย เพราะถ้าตกไปอยู่นรกอบายภูมิเนี่ยหนักมากนะคะ แต่ถ้าท่านไปเป็นเทพเป็นพรหมก็อาจจะดีแต่ไม่ได้ดีจริง เพราะยังไงก็เสวยสุขได้แค่ชั่วคราว ก็ต้องกลับมาเป็นมนุษย์เป็นหมาเป็นแมวเป็นสัตว์เป็นอะไรก็แล้วแต่ตามที่กรรมของท่านสร้างเอาไว้นั่นเอง บางคนก่อนตาย จิตท่านยึดอยู่กับธรรมะ มีญาติถวายสังฆทานพระอริยสงฆ์เจ้ามาโปรด นำจิตวิญญาณให้ไปสู่สูงตามรอยพุทธองค์ไป ก็อาจจะได้ไปแค่ชั่วไปเป็นเทวดานางฟ้านางสวรรค์ พอถึงระยะหนึ่งบุญที่เคยทำไว้ตอนก่อนตาย มันหมด ไม่มีแล้วเพราะอาชีพฆ่าปลา ทำบุญก็น้อย แต่ก่อนตายยังได้ถวาย เขาเรียกอะไรอะ ถวายปัจจัยนิดหน่อย เอ่อ กับพระอริยสงฆ์เจ้า หรือได้ปล่อยปลาไปหน่อยก็ได้ขึ้นเป็นเทวดา อาจจะมีหลายชั้นนะคะ ต้องฟังที่ฉันพูดในรายการวิทยุสุรินทร์จันทราฟังก็ย้อนดีดใน YouTube ก็ได้นะคะ ว่าอยู่ชั้นไหน เมื่อหมดบุญตรงนั้นก็ต้องกลับมาใช้กรรม เช่นสมมติว่าชีวิตเนี่ยฆ่าปลาหน้าเขียงตลอด ก็ต้องกลับมาเป็นปลา แล้วก็ตายแล้วตายอีกถูกเขาฆ่าฟันคอฟันหางก็แล้วแต่ หรือบางทีก็อาจเกิดนำมาเป็นมนุษย์ที่ถูกเขาฆ่า อะไรเงี้ยปลาก็กลับมาอุ้ยสารพัดที่เขาจะทำกันมันท่านผู้ชมคะ เรื่องบาปเป็นเรื่องที่น่ากลัว หากท่านผู้ชมได้เคยฝึกกรรมฐานจะเป็นมโนมยิทธิเขาเรียกว่าการมีฤทธิ์ทางใจที่มีครูบาอาจารย์ท่านได้สอนไปท่านก็จะยิ่งกลัวการสร้างบาปกรรมมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่ามนุษย์เป็นไปตามกรรม ตอนนี้ถ้าเราลำบากเราไม่รวย ถ้าเรามีพอกินพอใช้จนกระทั่งถึงสิ้นอายุขัยก็ถือว่าท่านมีวาสนามากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแค่ไหนเราก็แบ่งปันให้คนอื่นที่เดือดร้อนกว่าเราได้ตามอัตภาพ แต่ไม่ใช่ว่าทุ่มทุนสร้างจนตัวเองไม่มีจะกินไม่มีจะอยู่ไม่มีจะใช้ก็เป็นทุกข์มันก็ไม่ได้บุญนะคะ เพราะฉะนั้นการให้พุทธองค์ถึงบอกว่าการให้ไม่จำเป็นต้องให้ด้วยเงินทอง การให้ให้วิชาความรู้ ให้ความรักความเมตตา ให้ความห่วงใย ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่สูงสุด ถ้าถึงพร้อมด้วยการให้สามประการผู้ให้พร้อม ผู้รับพร้อม ของที่ให้ก็เป็นของที่บริสุทธิ์ แล้วท่านก็จะเกิดอานิสงส์บุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นการให้อภัยนะคะ กับตัวเองหรือให้กับคนอื่นที่เราสำนึกได้ก็ถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินนะคะ ให้ความรักที่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ ให้ให้หลักธรรมให้แสงธรรมนำชีวิตแก่ผู้คนถือว่าเป็นอานิสงส์ที่สูงสุดทีเดียวนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ บ้านเมืองเขาว่ากันไป จะมีเขาเรียกว่ามารศาสนาหรือจะมีอลัชชีสมีสีกาอะไรก็แต่ก็ปล่อยเข้าไปนะคะ อย่าไปหลงทางเพราะว่าเหมือนกับว่าท่านน่ะเป็นชาวพุทธอยู่แล้วปฏิบัติดีอยู่แล้ว แต่บังเอิญว่าท่านอาจจะไปศึกษาในวิธีการที่ผิดเช่นชอบไปถวายสังฆทานทุกวันเสาร์วันอาทิตย์พอได้ทำบุญอะไรหน่อยมาก็เอาไปถวายอันนั้นฉันก็อนุโมทนาถ้าท่านไม่เดือดร้อน แต่การที่ท่านไปให้เงินทองมากมายกับ พระสงฆ์องค์เจ้าถึงอาจจะไม่ใช่เป็นพระอริยสงฆ์เจ้าทุกวันทุกสัปดาห์บ่อยๆมันก็ทำให้ท่านเกิดกิเลสขึ้นมาก็ได้แล้วท่านเองก็ สำหรับตัวท่านเองตอนท่านผู้ชมเองก็อาจจะรู้สึกว่าเงินทองเราก็รอภาวะวิกฤตอย่างนี้เราต้องเก็บเงินให้ได้มากเพราะรายได้เราก็น้อยลงทุกอย่างก็น้อยลงวิกฤตก็มาภาษีก็เยอะค่าไฟก็แพงค่าน้ำก็ใช่ย่อยอาหารการกินก็ไม่ใช่ว่าจะถูกบางคนปลูกผักผลไม้ราคาก็ตกอันนี้ฉันก็เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นการทำบุญน่ะนั่งสวดมนต์ฝึกสมาธิแผ่อานิสงส์บุญนี่ก็ถือว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะถ้าเราปฏิบัติได้เราก็ทำที่บ้านก็ได้ที่ไหนก็ได้ และที่สำคัญนะคะว่าการไปทำบุญที่วัดการบูชาเนี่ยพระจะมีสองแบบสมมติสงฆ์กับพระอริยสงฆ์พระอริยสงฆ์คือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราดูได้ไม่ยากส่วนพระสมมติสงฆ์คือพระทั่วไปเดินบิณฑบาตบางทีเดินถือบิณฑบาตไปชมนกชมไม้พอเจอใครก็แวะทักคุยหรือบางทีก็ไปนั่งเอาบาตรนั่งรอรับข้างถนนซึ่งเคยทำให้เป็นมิจฉาชีพก็มาปลอมได้ก็มีเอ่อซึ่งเราก็ไม่ว่ากันบางคนเข้าไปเพื่อต้องการบวชเรียนศึกษาก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ถ้าเป็นพระอริยสงฆ์เจ้านั้นท่านคือมีเป้าหมายต้องการความหลุดพ้นดูได้ไม่ยากดูจากคำสอนของท่านบางทีท่านสอนว่าท่านเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าปฏิบัติมามากท่านไม่จำเป็นต้องมานั่งกลางใบลานกลางคัมภีร์สอนท่านพูดออกมาได้เลยถามได้ท่านตอบได้นะคะแล้วดูท่านจะมีออร่าท่านจะไม่มาอะไรกับเราในสิ่งที่ดูแล้วให้เรารู้สึกว่าเสื่อมศรัทธาจนกระทั่งถึงชีวิตของท่านมรณภาพพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นที่เป็นแบบนี้เราเรียกว่าพระอริยสงฆ์เจ้าเป็นผู้ที่นำคำสอนพระธรรมของพุทธองค์มาเผยแพร่ให้พวกเรานำไปปฏิบัติต่อกันนั่นเองมีมากมายเราไม่จำเป็นต้องรู้หมดเพราะชีวิตของเรานะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวแทนคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราใช่เราที่ทำได้ไม่ยุ่งยากไม่มีปัญหาไม่เดือดร้อนการทำบุญปฏิบัติธรรมใดๆก็ตามก็ทำให้เป็นแบบธรรมชาติที่เราไม่เครียดไม่เดือดร้อนนั่นแหละถึงจะได้บุญอานิสงส์ที่สูงสุดนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปจับจ้วงว่าใครอย่างรุนแรงก็ปล่อยเขาไปเถอะอย่าไปว่าเขาเลยนะคะเพราะว่าบาปบุญเนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าบาปเนี่ยกับบุญมันเหมือนน้ำกับน้ำมันนะคะแต่ยังไงก็น้ำมันจะมักจะอยู่บนแล้วก็น้ำจะอยู่ข้างล่างทีนี้อะไรมากกว่าก็ดูแล้วกันนะคะเพราะนั้นก็ต้องเลือกเอาท่านผู้ชมคะเรื่องศาสนาเนี่ยเอ่อดิฉันก็บอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยท่านมานะถูกทางแล้วถ้าหากว่าท่านไปเจอบางหน้าเนี่ยเจอสภาพแบบอุ้ยพระสีกาตบตีกันมีคลิปโน่นนี่ท่านก็ไม่เอาแล้วถอยนั่นก็เปรียบเสมือนท่านกำลังเดินทางไกลจะมุ่งไปหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่ปรากฏว่าเจอภูเขาใหญ่ที่ขวางหน้านั่นก็คือพวกมารศาสนาหรือเปรตเปรตสนรกอสุรกายก็เอาเขาเรียกเอาภูเขามาขวางหน้าทำให้ท่านไม่กล้าเดินต่อไปเพราะถ้าตรงไปท่านก็เจอแสงธรรมของพระพุทธของพุทธองค์ท่านก็เลยไปเลี้ยวตามที่เลี้ยวไปตกเหวเลยเพราะเพราะมารน่ะเจ้ากรรมนายเวรหรือสัตว์นรกก็จะหลอกล่อท่านไปไปซ้ายก็เจอเหวไปขวาก็เจอเหวแล้วท่านจะเลือกแต่ถ้าหากว่าท่านยังสามารถปีนป่ายฝ่าไปฝ่าภูเขาที่ก็มาดักวางไว้ข้างหน้าก็ค่อยใช้ปัญญาเดินฝ่าไปให้ได้ท่านก็ถึงจุดหมายปลายทางนั่นคือแสงธรรมนำชีวิตคือแสงธรรมของพระตถาคตเจ้ารออยู่เบื้องหน้าค่ะบรรดาผู้ชมที่บางคนก็ถือพุทธแล้วก็เปลี่ยนไปอยู่ไปซ้ายลัทธิไปขวาก็ไป วิชาอื่นก็แล้วแต่นะคะ และท่านจะเสียใจว่าท่านกำลังถูกมารศาสนาหลอกให้ท่านหลงทาง ผู้ตอนนี้ถือว่าเป็นการคัดคนคล้ายๆสมัยก่อนพุทธกาล วันวันนี้ดิฉันก็ขอให้ทุกท่านที่ถามเข้ามาและกำลังเครียดขอให้สบายใจนะคะ อันดิฉันก็ขอพระบารมีขององค์พระตถาคตเจ้า พุทธเจ้าทุกพระองค์โดยเฉพาะพระไภสัชยประภาตถาคตเจ้า ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ที่คุมกฎแห่งกรรมพญายมราช ท้าวจตุเทวราช ปู่เวสสุวรรณมหาราช ท้าวสักกะเทวราช ปู่องค์อินนะคะ ปู่พญานาคราชทั้งหลายเทพเทวดาทุกพระองค์ทุกท่านดินน้ำลมไฟปู่เวสสุวรรณองค์พระพิฆเนศเป็นต้น สำหรับครูบาอาจารย์ทุกท่านที่นับถือนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นต้นขอท่านได้โปรดอนุโมทนาสาธุการและประทานพรดลบันดาลให้ สิ่งที่ดิฉันได้ขออนุญาตนำคำสอนของพุทธองค์นั้นมาในหลักของการประยุกต์แบบสำหรับอุบาสกอุบาสิกา แก่เยาวชนทั้งหลายหรือผู้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการตาที่สาม Trinate channel ขอให้ได้มีดวงตาเข้าถึงธรรมอย่างน้อยก็ขอให้พ้นทุกข์มีความสุขกันทั่วหน้า ขอให้สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาอันชอบธรรมทั้งการเงินการงานชีวิตส่วนตัวและครอบครัว ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอทุกองค์ทุกองค์ทุกท่านได้โปรดประทานพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านและที่ติดตามรับชมรายการนี้ผ่านทางตาที่สาม Trinate channel และติดตามผ่านดิฉันโดยสดๆณในห้องแห่งนี้ ก็ขอให้ได้รับอานิสงส์บุญทั่วถึงกัน ขอทุกองค์ท่านปกป้องคุ้มครองท่านปลอดภัยตลอดอายุขัย ขอให้ฉันคำของฉันนั้น เป็นจริงทุกประการณบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ